ครับทุกสิ่งได้ดั่งใจเนื้ที่ชัยพืชเกษตรจันทบ,บุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่านเรามาติดตามประเด็นในส่วนของช่วงแรกนะครับเป็นช่วงของการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศก็ถือว่ามาตามนัดนะครับทำให้ภาคตะวันออกของเรานั้นชุ่มช่ำทีเดียวหลายสวนที่ประสบกับภัยแรงประสบกับความร้อนอุณหภูมิก็ลดลงปริมาณฝนนั้นก็ได้ช่วยเข้ามาลดต้นทุนของเราได้อย่างมากทีเดียว ในส่วนของสถานการณ์ฝนนั้นก็คงจะเป็นไปตามภาวะที่เ,เข้าสู่ฤดูกาลแล้วแต่ว่าในส่วนของประเด็นนั้นเราคงต้องมองต่อไปว่าแผนการผลิตหรือการจัดการทุเรยนเของเราในปีการผลิตข้างหน้านี้เราจะก้าวไปอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับกับในช่วงของสาระความรู้ในวันนี้ก่อนอื่นครับอยากจะนำเรียนว่าในเดือนมิถุนายนชัยพฤก เกษตรไดส์ทู <D ry ce 2> ชัยพฤกษ์อัดโกรเทคคร็กหลงก็จะมีการจัดงานขายซึ่งรายละเอียดเราก็จะได้ทำการประชาสัมพันธ์กันต่อไปช่วงนี้เราพักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการก็เราสักครู่หนึ่งก่อนครับแจ็กเก็ตแจ็กเก็ตสารกำจัดเลี้ยใบหนอนชอนใบในมังคุดู้เรียนและไม้ผลทุกชนิดปัญหาลูกลายในมังคุดทุเรียนน้มติดจะหมดไปถ้าใช้แจ็กเก็ตแจ็กเก็ต าการใช้น้อยพลังแรงเต็มสูตรแต่มประสิทธิภาพกำจัดเสลี้ยใบได้อย่างเด็ดขาดมังคุดผิวมันผู้เรียนผลสวยผลผลิตขายได้ราคาเพราะใช้แจ็คเก็ตแจ็คเก็ตพืิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทโซตัสสัญลักษณ์ตราธงลุกโลกฉันละงงมากเลยผู้ใหญ่ใครๆก็บอกว่าปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไวกิ้งของแท้ต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้แล้วไอแบบไหนล่ะที่มันเป็น ก็แกไปฟังมากก็เลยคิดมากใครเขาจะว่ายังไงไม่ต้องไปสนใจแกไปดูที่กระสอบที่เขาเขียนว่าตราเรือใบไวกิ้งอ่านว่าตราเรือใบไวกิ้งเท่านั้นแหละก็จะได้ปุ๋ยดีๆไปใช้แล้วใช่ถูกอย่างผู้ใหญ่ว่าตราเรือใบไวกิ้งที่ข้างกระสอบจะไปอ่านเป็นอย่างอื่นได้ยังไงก็ต้องอ่านว่าตราเรือใบไวกิ้งตราเรือใบไวกิ้งพูดติดปากคุณภาพติดใจปุ๋ยไขมุกตราเรือใบไวกิ้ง ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากไฮโโรไทยในเครือประวิทย์กรุ๊ปโมแลนด์พลังสีฟ้าออกฤทธิ์เร็วปราบมแมลงทั้งปากดูดและปากกัดไม่ว่าจะเป็นมแมลงหวีขาวด้วงมัดผักและเตี้ยไฟดูดซึมได้ทั่วถังต้นพืชใช้ได้กับทุเรียนมะม่วงส้มลำไยกล้วยไมย้ผักกินใบผักกินผลและข้าว โมแลดคุณภาพมาตรฐานญี่ปุ่นผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก UPL เพิ่มผลผลิตเพื่อเกษตร,รกรไทยท็อปเคท็อปเคท็อปเคสุดยอดปุ๋ยทางดินสพลังบวก 12624ปุ๋ยไนเตรตซันเฟตและธาตุอาหารลองอาหารเสริมที่ครบถ้วนปุ๋ยนำเข้าจากประเทศเนเธอร์แลนด์ดูดซึมไวขยายลูกโตทันใจเพิ่มน้ำหนักสีเข้มรสชาติดีเพิ่มคุณภาพผลผลิตให้กับเกษตรกร12624ท็อปเคท็อปเคท็อปเคพลังที่คุณสัมผัสได้ชาลีเฟสปุ๋ยเกรดดีมีคุณภาพ Oh! Shoot. ไปทับหลังข้อลำเบียยเอวิโตบวกไตรเด็กดีเอฟใช้ได้ทั้งคนและทาเอวิโตสารกูออกซ่าส,าสตโรตบินนตรกรรมใหม่ไซรัมโปรเทคโนโลยีป้องกันและกำจัดเชื้อราทุกชนิดเรดพรีเบียมไตรเด็กดีเอฟสารแมมโกเซปสูตรดิฟเฟนเทคโนโลยีอนุภาคเล็กกระจายตัวรวดเร็วไม่ปุ้งกระจายเพิ่มประสิทธิภาพในการก่อติดต้นและใบพืชในอันตราการใช้เอวิโตร้อยีซีบวกไตรเด็ F, 200กดีเอฟสองร้อยกรัมผสมน้ำหนึ่งลิตรผ่านแผลที่ต้ แล้วทาให้ทั่วหรือใช้เอเิโต้1 0 0บวกไตรเด็กดีเอฟ200กรัมผสมน้ำ200ลิตรฉีดพ่นให้ทั่วต้นนอกจากกำจัดเชื้อไปทอบทอร่าแล้วยังสามารถครอบคลุมโรคพืชที่สำคัญในทุเรียนได้แก่โรคกิ่งแห้งและโรคเชื้อราสีชมพูได้อีกด้วยสามารถหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าเคมีกเกษตรใกล้บ้านท่านนะครับ กรณีมีรายงานว่าเกษตรกรชาวสวนทุเรียนสามารถหยุดการระบาดของเพี้ยปุยฝ้ายได้แล้วด้วยโตกุไทออนเพราะโตกุไทออนเป็นสารเคมีที่ใช้กำจัดเพี้ยแป้งเพี้ยหอยนอนผีเสือ้อและมแมลงอื่นๆได้หลายชนิด โตกุไทออนเป็นสารในกลุ่มน้ำมันชนิดเดียวที่เป็นยาเย็นมีลิ์ต่ค้างสั้นเพียง15วันจึงพ้นได้ทุกระยะการเจริญเติบโตใช้โตกุไทออนที่อัตรา2 0 0ถึง3 0 0ซีซีต่อน้ำา2 0 0ลิตรร่วมกับสารจับใบไฮดรอยทุกครั้งเมื่อพบการระบาด โตกุไทออนสินค้าดีมีคุณภาพจากบริษัท UPL ประเทศไทยจำกัดหาซื้อได้ที่ร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่านครับท่นสามารถที่จะหาซื้อในผิดพันุ์ต่างๆเหล่านีได้ครับที่เ้พิมเกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่านสำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็มาจากคำถามจากพี่น้องสกรพผูปลูกทุเรียนนะครับว่าหมอทุเรียนปีการผลิตหน้าเนี่ยทุเรียน เราควรจะวางแผนการผลิตอย่างไรมันจะเหมือนกับในปีที่ผ่านมาหรือไม่หรือว่ามันเป็นอิทธิพลของภาวะลานิยาอากาศจะเปลี่ยนแปลงทุเรียนจะออกเป็นปกติดีออกเร็วหรือออกช้าเรื่องนี้ก็ต้องนำเรียนนะครับว่าสิ่งที่เราจะนำมาเสนอเป็นข้อมูลเป็นแนวทางในการตอบเพื่อ,อพิทักสกรจะได้นำเอาข้อมูลตอนนี้ไปประกอบการพิจารณา เราคงไม่ใช่เป็นเรื่องของการกําหนดแนวทางการปฏิบัติแต่เป็นการคาดการหรือการพยากรณ์โดยการพยากรณ์นั้นเราใช้องค์ประกอบจากด้านวิทยาศาสตร์ด้านโหราศาสตร์และความรู้ในด้านของประสบการณ์จากทุเรียนมารวมเป็นภาพแล้วก็เป็นแนวทางที่ะจะให้พินักษกรท่านได้เห็นภาพ เพื่อน,นำไปประกอบการพิจารณาถ้าเราจะพูดถึงในด้านวิทยาศาสตร์พี่น้องสกรอก็ได้ทราบข่าวแล้วนะครับว่าตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนี้เป็นต้นไปคือข่าวสารเนี่ยมันอาจจะสับสนกันมากเพราะทุกวันนี้ข่าวสารมีมากมายหลากหลายแต่ก็พอประเมินสรุปได้ว่าอิทธิพลของภาวะฝนตกความชื้นสูงคือลานิยานเนี่ย<ม>ก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปและก็จะเป็นเช่นนี้ไปอีกประมาณ2ปี นี่เป็นในส่วนของสิ่งที่เราพอจะสรุปจากด้านวิทยาศาสตร์แต่ถามว่าไอ้คำว่าลานิยาเนี่ยมันจะถึงขนาดฝนตกน้ำท่วมไหมคงไม่ใช่ครับแต่เป็นสภาวะคือฝนตกกระจายมีฝนตกมากมีความชื้นสูงอันนี้คือด้านวิทยาศาสตร์เป็นชนิดต่อไป2ปีก็คือปี2567เริ่มเข้าเดือนพฤษภาก็ไปปี68ไปปี69 หลังจากนั้นก็จะกลับเข้าสู่สภาวะร้อนแห้งแล้งเป็นเอลนิโยต่ตอไปดังนั้นคำตอบที่พอจะสรุปได้ว่าในปลายฤดูการผลิตภาคตะวันออกเราปีนี้เนี่ยช่วงตุลาพฤศจิกาธันวามกราก็ยังมีฝนตกยังมีความชื้นเพราะไม้ผลของภาคตะวันออกเราเป็นไม้ผลเมืองร้อนชื้นอันนี้คือด้านวิทยาศาสตร์เรามาดูในด้านของโหราศาสตร์ ทางทํานายของนางสงการปีนี้ได้บอกไว้ว่าเรามาดูในด้านของโหราศาสตร์นะครับกับนางสงการปรี2567ก็มีนามว่านางมาโหรเทวีทรงพาหุรัตทัดดอกอสามหาวก็คือผักตกชวามีอาพานแก้วนิรัตมีพัฒหารเป็นเนื้อทรายพระหัตขวาทรงจักร พระหัตถ์ซ้ายทรงตรีศูนย์เสด็จนอนลืมตาเหนืออหลังมยุราก็คือนกยูงเป็นพาหนะอันนี้ก็คือ,อในส่วนของการพยากรณของนางทรงกลางแต่ส่วนที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องเกษตรกร,ะรกน,นะครับผมก็คงจะนำเรียนต่อว่าเกณฑ์พิลุนศาสตร์ก็หมายถึงในเรื่องของอเกี่ยวกับน้ำปีนี้นะครับหรือการพยากรณบอกว่าปีนี้วันอังคารเป็นอธิบดี ฝนจะบันดาลฝนตกประมาณ300หาก็คือน้อยตกในจัก,กรวาลร2 2าตกในป่าหิมพาน9์หาตกในมหาสมุทร6 0าและที่สำคัญครับตกในโรคมนุษย์3 0าซึ่งถือว่าน้อยทีเดียวนะครับในด้านของเกณฑ์ต่อมาเขาบอกว่าเกณฑ์ทาราที่คุณคือตกราศีตุล เป็นธาตุลมก็คือหมายความว่าจะมีลมพายุนะครับในส่วนของเกณฑ์นาคน้าที่จะทำการปล่อยน้ำในปีนี้นะครับก็จะเป็นนาคทั้งหมด7ตัวในด้านของน้ำมีพอประมาณพายุจะอาจจะมีการจัดแล้วก็มีความรุนแรง โดยสรุปก็คือน้ําน้อยฝนแรงคือดูได้จากอะไรครับดูได้จากในส่วนของฝนที่ตกในโลกมนุษย์แค่ 35. หในส่วนของต่อมาคือสิ่งที่ผมพยายามจะให้เห็นภาพในด้านของหัวลศาสตร์ก็คือนาคนาคที่ปล่อยน้ำเนี่ยเจตัวหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าในปีการฤด,ดูการผลิตนาเนี่ย มันจะเป็นประเด็นคือฝนตกน้อยแต่ตกพร่ำเพรื่อตกยาวนานปกติแล้วฝนจะหมดไปตุลาต้นพฤศจิกาก็คงไม่ใช่ครับมันจะต้องตกไปเรื่อยๆพฤศจิกาธันวามกราเพราะนาคที่ปล่อยน้ำเนี่ยมีจํานวนตัวถึง7ตัวบางปีมีนาคห้าตัวเนีย่ยังปล่อยถึงเดือนอมกราคมเพราะฉะนั้นประเด็นก็คือฝนจะตกยืดเยื้อในช่วงท้ายฤดู มีผลกระทบอะไรกับเราชาวสวนนั่นหมายความว่าการวางแผนการผลิตของทุเรียนที่ได้สอบถามมาจะเป็นในลักษณะว่าปลายฤดูออกดอกช้าออกดอกน้อยแตกใบอ่อนมากแล้วก็จะกลายเป็นลักษณะเหมือนกับในปีที่ผ่านมานั่นเองก่อนนะครับว่าไดด้ามวิทยาศาสตร์เนี่ย ก็คือ,อปริมาณฝนตกกระจายฝนตกท่าต่อเนื่องเป็นอิทธิพลของลานียาแต่ถ้ามาดูในด้านของโหรารศาสตร์ก็บอกไว้ว่าปีนี้น้ำน้อยฝนตกกระจายจะมีสภาวะภัยแล้งเรื่องไอาการบ้านการเมืองนั้นอย่าไปฟังครับมันเป็นเรื่องของการเกี่ยวข้องกับการพยากรณ์เอาเฉพาะด้านการเกษตรซึ่งผมอยากจะเน้นสรุปตรงที่ว่า ปีนี้นาคปล่อยน้ำถึง7ตัวคือฝนตกต่อเนื่องฝนตกยาวนานแต่ตกไม่มากนะครับก็ไม่ได้มากเพราะฉะนั้นในเดือนตุลาผ่านปลายฤดูฝนเดือนพฤิกาเดือนธันวาเดือนมกราย่อมยังคงมีฝนตกต่อเนื่องถ้าเป็นกรณีเช่นนี้เราต้องมาดูเหตุประการณที่สแล้วนั่นก็คือพฤติกรรมของทุเรียนที่เขาจะออกดอกได้ก่อนอื่น เราต้องเข้าใจครับว่าในช่วงพิจิกาธันวามกรานานเป็นช่วงฤด,ดูการออกดอกของอทุเรียนในภาคตะวันออกเราแต่ถ้าเกิดสภาวะอากาศเช่นนี้ฝนตกความชื้นสูงอุณหภูมิสูงแสงแดดยาวนานระดับฮอร์โมนล GA หรือจิตเบลลิกแอซิกภายในต้นของทุเรียนก็จะสูงมากถ้าต้นสมบูรณ์บานกลางเขาก็ต้องสร้างใบรุ่นใหม่ ถ้าต้นสมบูรณ์ต่ําก็จะต้องสร้างใบรุ่นใหม่ยกเว้นต้นที่มีความสมบูรณ์พร้อมมีสภาวะอายุใบแก่จังหวะตรงนั้นไม่มีการแตกใบอ่อนเขาก็จะออกดอกได้นั่นหมายความว่าเป็นดอกรุ่นที่หนึ่งถ้าใบพร้อมกรณีของคำถามต่อมาคือแล้วดูรดูการผลิตหน้าเนี่ย กรณีสารหรือฮอร์โมนตัวแพคโคลบิทโซนมีความจําเป็นหรือไม่ผมตอบได้เลยครับว่าไม่ว่าจะเป็นทุเรียนสาวหรือทุเรียนรุ่นใหม่ย่อมมีความจําเป็นที่จะต้องเข้าไปเพื่อไปทําหน้าที่ในการลดระดับของฮอร์โมน GA หรือจิบเบอรลลิกแอซิดอันนี้ตอบคําถามตรงนี้เลยเพราะเหตุผลอะไรเพราะเหตุผลว่า ฝนจะต่อเนื่องฝนจะยาวนานอากาศร้อนชื้นฮอร์โมน GA เหรือจิปเบอร์เรลแอสิดจะสูงการออกดอกจะเหมือนในรอบปีที่ผ่านมาทีนี้เราต้องมาดูแล้วครับถ้าท่านเป็นผู้ที่ติดตามรายการของเราตลอดท่านจะทราบว่าปีการผลิตนี้เนี่ยหลายท่านบอกว่ามันเป็นเพราะเอลนิโยมันเป็นเพราะความผิดปกติของดินฟ้าอากาศแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมก็ก็นำเรียนว่านี่คือรอบ ีการผลิตครบรอบ10ปีถ้าเราย้อนไปในอดีตครับไม่ว่าจะเป็นเงาะเป็นบางคุดเป็นทุเรียนเนี่ยเราจะมีผลผลิตเข้าสู่ตลาดและตลาดจะ,ะตกต่ําตลาดจะล้นตลาดในช่วงพฤษภาแล้วก็มิถุนาเพราะฉะนั้นปีนี้ไม่ได้ผิดปกติอะไรในเรื่องของฤดูการผลผลิตมันเหมือนกับครบรอบ10ปีดังนั้นเมื่อครบรอบ10ปีเขาก็จะต้องช้า ออกไปคือปิสรุปว่าปีการผลิตหน้าการออกดอกการเก็บเกี่ยวก็จะช้าออกไปมันจะช้าไปอีกประมาณสัก3-4ปีหลังจากนั้นก็จะเริ่มเร็วขึ้นเป็นปกติจนวนรอบ10ปีผลผลิตก็จะไปดกอยู่ในเดือนเมษานี่คือเขาเรียกว,วงรอบนะครับที่เราเก็บสถิติข้อมูลซึ่งมาเคยไม่เคยมีใครไปพูดถึงเพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลตรงนี้เราก็จะต้องมา กำหนดการวางแผนพฤติกรรมในส่วนของระบบการเจริญเติบโตของทุเรียนว่าถ้าท่านเป็นผู้ที่ต้องการผลิตทุเรียนให้ออกดอกได้เร็วอาจจะเป็นกลุ่มหัวธรรมชาติอาจจะเป็นกลุ่มผู้ทำสารนั่นหมายความว่าท่านจะต้องเตรียมการทุเรียนเนี่ยถ้าเขาเก็บเกี่ยวเร็วเขาก็จะพักตัวเร็วฟื้นฟูสภาพต้นได้เร็วเมื่อได้ใบครบสามใบ เขาก็จะออกดอกได้ง่ายถ้าได้แค่2ใบเราก็จะต้องเอาสารฮอร์โมนโตแพคโคไปช่วยเพื่อให้ใบนั้นไม่แตกใบอ่อนในใบที่3แล้วก็เข้าสู่เวลาออกดอกแต่ถ้าใดกรณีที่เราทำแบบรุ่นธรรมชาตินั่นหมายความว่าในจังหวะของการเปลี่ยนฤดูกาลเนี่ยหมายความว่าเดือนพฤศจิกายน ถ้าเดินพิจิกายยนทุเรียนของเราแตกใบอ่อนการออกดอกจะไม่เกิดขึ้นในหลักทฤษฎีของศูนย์วิจัยพืชสวนจันทบุรีคือซิงก์และซอสซิง์คือใบอ่อนซอสคือใบแก่ถ้ามีซิง์มากดอกไม่ออกครับอันนี้คือทฤษฎีที่หนึ่งทฤษฎีที่สองก็คือทฤษฎีจากต่างประเทศโดยท่านอาจารย์เลือนสังวัฒน,นคุณก็บอกว่ามันเป็นความสมดุลระหว่างฮอร์โมน g a หรือจิปเปอร์ลืกแอซิดกับไซโตไคนิน ถ้าฮอร์โมอนจิตในต้นมากก็ไม่ออกดอกเพราะมันไม่สมดุลไม่เครียดส่วนทฤษฎีที่3ที่มีการพูดถึงกันอยู่ก็คือ c n r a t i o หมายความว่ามีในตัวเจ่นสูงมีแป้งมีคาร์โบไฮเดรตต่ำมันก็ไม่ออกดอกดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องวางแผนให้ชัดเจนคือในเดือนพฤศจิกายนทุเรียนต้นที่มีใบพร้อมมีความสมบูรณ์และเป็นใบแก่ย่อมออกดอกได้ แต่ถ้าทุเรียนต้นไม่พร้อมแต่งตัวไม่ได้เตรียมตัวไม่เสร็จต้นยังไม่สมบูรณ์พอย่อนที่จะต้องสร้างใบรุ่นใหม่เมื่อสร้างใบรุ่นใหม่การออกดอกไม่ได้ก็ต้องใช้ระยะเวลาตรงนี้ไปอีกสองเดือนคือพิจิกาธันวาก็มาออกเดือนมกราหรืออาจจะช้าที่สุดก็อาจจะกุมภาพันธ์ฤด,ดูการผลิตน่าจะเป็นเช่นนี้ครับดังที่ได้อธิบายมาดังนั้นถ้าเราจะมาสรุปตรงนี้ในเรื่องของพื้นฐานต้น แปลงที่ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตก่อนฟื้นต้นได้เร็วกว่าก็ย่อมมีโอกาสที่จะบำรุงต้นได้ดีพร้อมต่อการออกดอกได้เร็วกว่านี่คือประการที่หนึ่งคือต้นที่เก็บเกี่ยวเร็วฟื้นตัวเร็วต้นก็สมบูรณ์ก่อนหรือต้นที่มีผลผลิตน้อยในปีนี้ก็ย่อมมีความสมบูรณ์เหลือ แล้วก็พร้อมที่จะไปออกดอกในฤดูก,การผลิตหน้าในรุ่นแรกได้เช่นเดียวกันถ้าเขาไม่แตกใบอ่อนส่วนกรณีที่สามจากสภาวะภัยธรรมชาติร้อนแห้งแรงการสูญเสียใบายการขาดความสมดุลหรือการดูแลผ,ลผลผลิตในปริมาณหนึ่งสภาพต้นไม่พร้อมเมื่อไม่พร้อมว่าเราจะเก็บเกี่ยวฤดูก,การคือเดือนมิถุนาก็ต้องไปพักรกรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาจะไปออกดอกก็มกราคุณพา คือประเด็นเรื่องนี้นะครับในช่วง2อสาวันที่ผ่านมาผมเองนั้นได้มีโอกาสอาศัยรถเดินทางไปในหลายพื้นที่แล้วก็สังเกตเห็นภาพที่ชัดเจนเลยครับว่าปีการผลิตนี้ผลผลิตทุเรียนน้อยมากน้อยไปเนี่ยไม่ใช่น้อยธรรมดานะครับน้อยไปเกือบ5 0อันนี้จากสายตาเลยแล้วเขาบอกอะไรกับเราได้ เขาก็บอกให้เรารู้ได้ว่าทุเรียนในแปลงเหล่านี้ความสมบูรณ์ในปีการผลิตนี้ที่ผลผลิตน้อยย่อมมีใบที่สมบูรณ์และเขาจะส่งผลดีต่อฤดูก,การผลิตหน้าทุเรียนเหล่านี้ปีการผลิตหน้าก็สามารถที่จะออกดอกได้เร็วขึ้นเช่นเดียวกันนี่คือสภาพต้นที่เราจะต้องย้อนกลับไปดูในสวนของเราด้วยคือไม่ใช่ว่าปัจจัยในทุกวันนี้ สิ่งที่นําเสนอข้อมูลมาจะเป็นเชิงถ้าคุณใช้ปัจจัยตัวนี้ตัวนี้หนึ่งสองสาวิธีตามขั้นตอนนี้คุณจะประสบความสำเร็จผมเรียนเลยครับว่าไม่ใช่ครับปัจจัยมีส่วนไปสนับสนุนการเจริญเติบโตปัจจัยเหล่านั้นไปเพื่อที่จะไปทําให้พืชเจริญเติบโตให้เร็วขึ้นให้ดีขึ้นแต่บางครั้งมันไม่สามารถที่จะไปบังคับพืชได้ประเด็นหลักที่อยากจะให้เกิด เห็นภาพและเกิดความเข้าใจก็คือการเตรียมความพร้อมของต้นท่านที่เก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จเ,เร็วท่านจะต้องเร่งในการฟืนฟ้นฟูคุณภาพของใบให้เร็วขึ้นแล้วเราก็ไปกำหนดจุดสำคัญคือเมื่อถึงเดือนพฤศจิกายนคือปลายตุลาต้นพฤศจิกาอาจจะต้องเป็นใบเพสลาดหรือเพสลาดติดแก่หรือเป็นใบแก่ เราจะประสบความสำเร็จถ้าต้นสมบูรณ์แล้วเราต้องคุมใบตรงนี้ให้ได้อาจจะด้วยเทคนิคต่างๆเราก็จะไม่ลงไปไรายละเอียดกรณีที่สองถ้าเรามีทุเรียนที่ต้นไม่พร้อมเราเก็บเกี่ยวผลผลิตช้าเราก็จะต้องสร้างคุณภาพของใบไปต่อให้ท่านคิดว่าคนอื่นเขาออกดอกเราต้องทำให้ออกดอกให้ได้อันนั้นไม่ใช่นะครับท่านจะต้องพยายามสร้างคุณภาพใบต่อไป เขาออกดอกก็ปล่อยเขาไปเราก็สร้างคุณภาพใบให้พร้อมให้เต็มที่เพื่อที่จะให้ใบชุดนี้เป็นใบที่มีความสมบูรณ์พร้อมแล้วก็จะไปออกดอกอยู่ในเดือนธันวาเดือนมก,กราหรือเดือนกุมภาแล้วแต่สภาพต้นเรามีเทคนิคอยู่เรื่องหนึ่งที่ฝากไว้แล้วว่ากรณีพิทักรที่ต้องการที่จะ ทำให้เกิดการสมดุลกันในระหว่างใบแก่ไม่ให้แตกใบอ่อนง่ายกรณีของเวลาทําสารในฤดูการผลิตหน้าเนี่ยเนื่องจากฝนตกช้าคือฝนหยุดช้าเพราะฉะนั้นกระบวนการทําสารหรือการให้ฮอร์โมนตัวแพคควิทซโซนก็จะต้องไปอยู่เดือนสิงหาในการทําสาร100%เซเดือนกันยาทำสาราร5 0เดือนตุลาหรือเดือนพิกา ก็จะให้สาร3 0อันนี้คือกรณีข้อมูลในฤดูการหน้าเป็นเดือนแห่งการให้สารเพราะอะไรถ้าเราให้สารเร็วสารมีอายุแค่40วัน45วันหรือ60วันสารหมดอายุเขาก็จะแตกใบอ่อนใหม่ก็จะเกิดความผิดพลาดการให้สารเร็วเกินไปในปีการผลิตหน้าย่อมอาจจะเกิดความเสียหายแต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดสภาวะการแตกใบอ่อนแล้วเรามีการให้สารคือฮอร์โมนตัวแพคโควิตาโซนช้า ให้ช้าในปริมาณที่ต่ำเราก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ได้มากกว่าส่วนในกรณีที่ท่านไม่ประสงค์หรือไม่ต้องการที่จะใช้ในส่วนของสารหรือฮอร์โมนตัวพคโควิทาโซนเราก็ใช้กลุ่มปัจจัยไปใช้เพื่อการทำให้ใบมีคุณภาพทำให้ใบแก่ใบแข็งแรงใบสมบูรณ์มีการตั้งชั้นของยอดคือใบแก่เร็ว ไม่ต้องสร้างใบมากแทนที่จะสร้างเจ็ก็ให้เหลือห้าใบครับด้วยเทคนิคอันนี้คือปัจจัยส่วนอีกเทคนิคนึงคือการเลี้ยงไว้ซึ่งใบภายในทรงพุ่มคือขแขนงขแขนงจะเป็นตัวช่วยได้อย่างดีที่สุดในการป้องกันการแตกใบอ่อนในช่วงปลายฤดูกับเป็นตัวที่จะดึงพลังงานจากใบที่ผลิตกลับที่มาที่ท้องกิ่งบางท่านอาจจะถามว่าเอา แล้วทําไมส่วนใหญ่คนแนะนําให้ตัดออกก็ก็แล้วแต่ครับอันนั้นเป็นคําแนะนําที่ถูกต้องแต่ไม่ใช่ตอนนี้ครับมันเป็นหลังเก็บเกี่ยวนู่นถามประโยชน์จริงๆว่าระหว่างการไว้ซึ่งแขนงภายในในช่วงใบสุดท้ายปลายฤดูกับตัดแต่งให้หมดในมุมมองของหมอทุเรียนคิดว่าวิธีไหนดีที่สุดเลี้ยงไว้ซึ่งแขนงครับเรารอจนแขนงแก่ ผู้เรียนจะออกดอกได้เลยแล้วออกดอกในปริมาณที่มากทีนี้มันก็มีประเด็นหนึ่งว่ากรณีทีอ่อาจจะมีกระโดงมีอาจจะ,ขะแขนงจนํานวนมากอันนี้เราตัดได้ครับกระโดงนั้นเราตัดได้อยู่แล้วเพียแต่ว่าถ้าในขแขนงภายในกิ่งเนี่ยมันมีทั้งหมดกิ่งแบ่ง3ส,ส่วนเราจะตัดเฉพาะใกล้ลําต้นไปสัก1ส่วนเหลือ,อไว้2ส,ส่วนอันนี้จะช่วยได้อย่างมีดีทีเดียวป้องกันเกิดสภาวะฟิกฝันฝนไม่ยอมหยุด ฝนยังตกต่อเนื่องอากาศร้อนความชื้นสูงระดับฮอร์โมนจิบสูงทุเรียนเราจะไม่แตกใบอ่อนเพราะอะไรเพราะตัวขแขนงเหล่านี้เนี่ยเป็นตัวที่ดึงพลังงานไว้ป้องกันการแตกใบอ่อนแล้วก็เป็นส่วนที่เราสามารถจะพ้นปัจใจัยในการสะสมความสมบูรณ์ไปที่กระแดงแล้วเขาก็ผ่านกระบวนการผลิตเป็นพลังงานแล้วก็ส่งไว้ในท้องกิ่งในตำแหน่งตรงนั้นนี่คือ,อ แนวทางอีกแนวทางหนึ่งสำหรับกรณีทำทุเรียนแบบธรรมชาติแล้วก็ไม่ให้ประสบความเสียหายสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกทุกท่านสวัสดีครับ